เราก็จะมาแกะพัสดุที่เอ่อได้มาจากกันนะคะ ก็เราจะมาดูกันเลย เขาก็ส่งมาเป็นแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ลอลิป๊อปลูกอม มีบุญบุญมี อันนี้เป็นชื่อของแมวเราเองนะคะ แล้วก็จะมีโบยตรงนี้ด้วย แปะตรงนี้เลย อืม LPS-NK TV บี เอฟ เอฟ น้ำแข็งแล้วก็รูปมองบนนะคะ รีวิวด้วยอีน้ำ ดึกกะดึก ดึกกะ ดึกดึก เอิ่ม แกเรามาแกะแบบ ระวังมือนิดนึงนะคะ ตอนนี้ แกมันบ้าไปแล้ว คือจะบอกว่ามันไม่มีกรรไกรเว้ยนี่ แฮทำไมฉันถึงไม่มีกรรไกรล่ะ ไม่สงสารฉันบ้างละ ไม่ ข้างในจะมีอะไร หมดแล้ว มีอยู่สองซองนะคะ มันคืออะไรไม่รู้ ปลอกระดาษแผ่นนี้ ห่อของไว้ข้างในเป็นโน้ตด้วยแกะระวังนะ เอานี้ก่อนดีกว่า <laughs> มีอะไรสักอย่างอยู่ข้างใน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 อีบ้าฉันไม่มีกรรไกรคือมันก็มีนะ แต่มันไม่คม ส่วนกรรไกรที่คมอ่ะอยู่ข้างล่างหมดเลย
Two thousand years later.
แฮ่ อีกานเคร ท่านี้ไม่มีอะไรนะ อืม เดี๋ยว แก จะบอกว่าแกแกล้งผิดคนนะจ๊ะกัน ฉันไม่กลัวจิ้งจก ฉันไม่กลัวตุ๊กแกด้วย ไม่กลัว พวกจิ้งจกตุ๊กแกเลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันน่ากลัวตรงไหน แต่ว่าการให้สิ่งนี้มานะคะ มันคือ แอล พี เอส กวางกับกล้อง ของเธอ อ่านสิ่งนี้ก่อน Her hi hi Hey สวัสดีกา ส่ง แอล พี เอส ให้ตัวหนึ่งกวางมองบน นั่นแหละ จุ๊บจุ๊บก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะพอก็จะมีเป็นกล้องอ่าเดี๋ยว โอ้ แอล พี เอส กวางกันเขารู้นะคะว่าเราชอบ แอล พี เอส กวางมาก เออแกมันน่ารักมากเลย มันน่ารักมากแค่แล้วก็ความยกขาความกระแดะของนางแบบอิ่วพื้นสกปรกมากก็เลยแบบน่าหาว เราชอบมากเลยนะคะ
ความจริงอะเราเป็นคนที่ชอบ แอล พี เอส กวางมากแต่ว่าไม่ค่อยมีบทให้มันอะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรคือหัวมันก็แบบค่อนข้างใหญ่นะตามันก็แบบใหญ่อะใหญ่มากพอไปเล่นกับตัวอื่นแล้วแบบตัวอื่นดูตาเล็กไปเลยแล้วก็แค่แบบเก็บเอาไว้แล้วก็ตั้งโชว์น่ารักน่ารักนะคะเพราะเราชอบกวางมาก
คือไม่เข้าใจว่า มอเตอร์ไซค์จะขับผ่านอะไรกันนะกันนะ ฮะก็เราก็อยากจะทำคลิปนะคะแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำคลิปอะไรแล้วตอนเนี้ยงานแบบการบ้านโคตรเยอะอะแล้วก็ติดละครด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะใช่แล้วทุกคนเราไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนกันมากๆเลยนะคะที่ส่งของมาให้ เราดีใจแล้วเราก็ชอบมันมากเลยนะคะคือแบบว่าเรามี ความชอบกวางมากๆอยู่แล้วนะคะ คือแกฉันต้องไปก่อนแล้วก็ใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรกับกวางตัวนี้แล้วก็กล้องอันนี้ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะหาเวลาทำแล้วก็ตัดต่อนะคะบาย